วันนี้ก็สีตะวันฟาร์มนะครับ ก็แม่แพะเกิดลูก ได้ลูกมา2ตัวแน่ตัวผู้2ตัว ก็เพิ่งเกิดมาสักพักหนึ่ง ก็ที่ฟาร์มนะครับ จะใช้ ยาเวลาแม่แพะเกิดเราก็จะใช้1เพนไดสเต็ป LA เพราะว่าจะมีฤทธิ์อยู่ 72 ชั่วโมงนะครับ เขาเป็นยาแก้ไข้รักษาแผลผ่าตัด 2 เราก็จะใช้ออกซิโตซิน เป็นยาฮอร์โมนที่ว่าจะทำให้แม่แพะนมไหลดี แล้วก็ทำให้รก เป็นยาช่วยขับรกด้วย 3 ก็จะเป็น ไบโอกาตาลิน คือจะเป็นยาบ้านๆนะครับ ที่ว่ามีวิตามินต่างๆ อันนี้เขาก็จะ เด่นเรื่องการ ตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องการผ่อนคลายจะทำให้แม่แพะไม่เครียดนะครับ นี่ครับแม่แพะยืนให้นมลูก และเดินเดินกันได้แล้วดักแดกดักแดกเกิดเมื่อตอน ประมาณ ทุ่มหนึ่ง ครับ ก็เริ่มกินนมแม่แล้ว อันนี้เราก็เตรียมยานะครับ แม่แพะเรา น้ำหนักประมาณ 70 กิโล เราก็จะฉีดประมาณ7 ซีซีแต่ว่าเราจะดึงให้เหลือให้มีลมเข้านิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนเราฉีดเราค่อยไล่ลมเอา เนี่ยนะครับ ส่วน ออกซิโตซิน เราจะฉีดแค่3 ซีซีนะครับ เพราะเขากำหนดถึงแพะกี่กิโลเขาก็ฉีดแค่3 ซีซีนะครับ อันนี้ที่ดึงมาเกินคือเห็นไหมครับ มีช่องว่าง เวลาเราไปโดนหรืออะไรคือยาจะได้ไม่ขาด แล้วเราค่อยมาไล่ลมเอา โอเคครับ ไปขึ้นนอนบนไม่หมด เนี่ย